การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะช่วยสร้างรากฐานบุคคลในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศในอนาคตและนี่คือภารกิจที่สำคัญของกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ติดตามจากรายงานค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปรียบเสมือนหน้าด่านในการพัฒนาเด็กและเยาวชนตั้งแต่แรกเกิดเพื่อพัฒนาศักยภาพให้เหมาะสมตามช่วงวัยสามารถเติบโตในครอบครัวและสังคมอย่างมีคุณภาพสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนมุ่งพัฒนาองค์กรในทุกด้านเริ่มจากการพัฒนาองค์กรภายในเสริมสร้างการเรียนรู้พัฒนาตนเองฝึกอบรมเรียนรู้ผ่านระบบ e-learning ต่างๆและพัฒนาเครือข่ายในการทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กและเยาวชน
เราก็มุ่งเน้นที่จะ พัฒนาศักยภาพให้กับเด็กในสถานรองรับของเรานะคะซึ่งมี สามสิบ แห่ง แล้วก็บ้านพักเด็กและครอบครัว เจ็ดสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะให้เติบโตเป็นเด็กที่มีทักษะสามารถที่จะกลับสู่สังคมได้อย่างมีคุณภาพ
การขับเคลื่อนภารกิจภายในองค์กรจนประสบความสำเร็จในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทของนางสุพัชชาสุทธิพลอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนตลอดระยะเวลาการทำงานดูแลเด็กและเยาวชนมีความสำเร็จตามเป้าหมายคุ้มค่าได้ประโยชน์มีประสิทธิภาพมีจิตสาธารณะสร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์จนได้รับการยกย่องและได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติบุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันยี่สิบ ด้านเด็กและเยาวชนจากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย
ในตลอดระยะเวลาของการทำงานรับราชการต้องบอกว่ายึดมั่นหลักการในการทำงานนั่นหมายความว่า ต้องยึดมั่นในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตนะคะสามารถตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่เตงมักจะบอกน้องๆในการทำงานเสมอว่าหากเราทำงานรับราชการแล้วเรายึดมั่นในหลักการนั้นจะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วก็มีความยุติธรรม
นับเป็นครั้งแรกของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่มีบุคลากรได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจนี้ถือเป็นผู้นำต้นแบบสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรกรมกิจการเด็กและเยาวชนในการทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทซื่อสัตย์อดทนและเสียสละเพื่อเด็กและเยาวชนอย่างแท้จริงทีมข่าวสังคมททบห้ารายงาน